สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SyMax Channel พวกผม SyMax นะครับ วันนี้พบกับช่วงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ชื่อจริงๆมันคืออะไรก็แล้วแต่ที่กูอยากจะทำนะฮะ โอเค วันนี้เราได้รับการไหว้วานมาจากเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ที่เล่นเป็นแอนโซเซิร์ฟไต้หวันด้วยกันนะครับ เขาก็สุ่มไม่ใช่สิ เขาก็ให้รายชื่อผมมา ยี่สิบสี่ คนนะครับ ผู้เข้ารอบในกิลกิลหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ผมจับฉลากสามคนนะครับ มีใครบ้าง ลองลองอันนึงนะ ลองนี้ลองนะ อะไรเฟรนช์คิดนะครับ อืม โอเค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จะให้ผมมาจับฉลากโง่ๆอย่างนี้นะครับ ใครจะไปจับแล้วครับ เดี๋ยวหาว่าผมไม่ยุติธรรมนะครับ อาจจะใส่ใบซ้ำใบอะไรเข้าไปนะฮะ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับ กิจกรรมนี้อยู่แล้วนะฮะ ก็ ไม่เอา เราไม่ใช่งานปีใหม่นะ มา นี่นะครับ เครื่องจับฉลากผม ใน ในนี้ในแม็กครับ บรรจุกระสุนบีบีกัน สิบนัดนะครับ แล้วก็ใช้ Glock สิบแปด ซี นะครับ ปรับเป็น Full Auto นะ ใครที่เล่น Battlefield สี่ จะรู้กันดีนะครับ กิตติศัพท์ของปืนปืนนี้ครับ นั่นแหละครับ ยิงแม่นมากนะครับ <laughs> นะครับ ยิงรัวมากครับ ไม่มีความแม่นเลยนะครับ นี่ อ้าว ดูกันเอง รายชื่อนะครับ อาจจะเร็วไปนิดนึงนะ ขอโทษด้วย นะครับ ปึ๊บ นะ เติบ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  มีใครมั่ง โอเค นะครับ ถอยระยะหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะยิงนะครับ ทีละสิบนัดนะ ใครเข้าเป้าก็รับไปเลยนะครับ บัตรไม้การ์ดนะครับ มูลค่า สี่ร้อยหกสิบ บาทนะครับ โอเค มา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยฮะ เข้าไหม เข้าไหม โอเคนะครับ รู้สึกว่าเราจะได้ผู้เข้ารอบทั้งสามคนเรียบร้อยนะครับ โอ้โอ้โอ้โทรศัพท์เข้า นะฮะ นี่ดูดูดูไม่มีการหัวนะครับ ฟ้าบ นี่นะ ตึ๊บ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 นี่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  สังเกตครับ มูชิได้แล้วนะ ทูมันนี่ได้แล้วนะ อ่าอ่าดูดูอีก ใครอ่าอ่าโล่งนะครับ เอาสะอาดนะครับ ชืบ นี่นะครับ เฉียวเส้นผมก็เอานะ ใครวะเนี่ย เนี่ย โอเค สามคนนะครับ ได้แล้ว เออ ไหนมั่ง มี นี่ครับ เบอร์สิบเอ็ดนะ ชื่อนี้จำไว้ ทูมันนี่ นะครับ แล้วก็มูชินะฮะ นี่แหละครับ ก็เรียบร้อยนะครับ การสุ่มรางวัลจับแจกของผมนะครับ ก็ ยินดีด้วยนะครับ สำหรับท่านที่โชคดีนะครับ สามท่านนะครับ ก็ มีอะไรก็ฝากกันมาได้นะครับ ในแฟนเพจผมนะ สำหรับวันนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ